ในงานรถยนต์นะครับของบริษัท Bicben เนี่ยเราก็จะแบ่งประเภทของสีรองพื้นนะหลักๆเลยออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆนะครับกลุ่มที่เป็นสีรองพื้นเกาะโลหะป้องกันสนิมกับสีรองพื้นกลบรอยทีนี้ในส่วนของสีรองพื้นเกาะโลหะนะครับเราก็แยกเป็น epoxy เป็น Etch Primer เป็น Wash Primer ส่วนสีรองพื้นกลบรอยเนี่ยก็จะมีเป็น 2K เป็นอะคริลิกนะอันนี้คือหลักใหญ่ๆเลยทีนี้ถ้าเกิดเราจะเลือกใช้เรามาดูในส่วนของที่เป็นสีรองพื้นเกาะเหล็กนะฮะแล้วก็ป้องกันสนิมนะครับในแง่ที่ว่าลูกค้าต้องการความแข็งแรงทนต่อแรงกระแทกป้องกันการกัดกร่อนได้ดีเนี่ยบริษัทก็จะแนะนำให้ใช้ตัว epoxy ส่วนตัว epoxy เนี่ยเราก็จะมีหลายสีให้เลือกอย่างเช่น epoxy สีดำสีเทาสีเขียวแล้วก็สีขาวลูกค้าก็จะสามารถเลือกเฉดสีให้เหมาะสมกับชิ้นงานกับความต้องการของลูกค้าได้นะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับในกลุ่มของตัว Etch Primer ก็คือคุณสมบัติในการเกาะโลหะก็จะใกล้เคียงกับตัว epoxy นะครับแต่ตัวเนี้ยเราเน้นถึงเรื่องความเร็วในการทำงานก็คือพ่นตัว Etch Primer เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยสามารถที่จะใช้เวลาเพียง15หรือ20นาทีเนี่ยก็จะสามารถทำงานขั้นต่อไปนะครับแต่ ในเรื่องของการรับแรงกระแทกเนี่ยอาจจะสู้ตัว epoxy ไม่ได้แต่ในเรื่องความเร็วในการทำงานตัว Etch Primer เนี่ยสามารถตอบโจทย์ตรงนั้นได้ส่วนอีกตัวหนึ่งคือตัว Wash Primer นะลักษณะก็จะใกล้เคียงกับ Etch Primer ต่างกันตรงที่ว่าตัว Wash Primer เนี่ยจะเหมาะสำหรับงานที่เรียบแต่อาจจะมีร่อง rivet มีรอยต่อของโลหะซึ่งซ้อนกันนะครับเราจะเน้นถึงความเหลวของเนื้อสีเนี่ยที่จะไหลเข้าไปอยู่ในร่องของ rivet ได้หรือร่องรอยต่อของโลหะได้ซึ่งจะทำให้การยึดเกาะดีขึ้นแล้วก็การป้องกันสนิมได้ดีขึ้นถ้างานของลูกค้าเป็นลักษณะเรียบแล้วก็มี rivet เยอะเนี่ยเราก็จะแนะนำให้ใช้ตัว Wash Primer นะครับแต่ถ้าเกิดเรียบบ้างแล้วก็มีรอยนิดหน่อยต้องการให้กลบรอยบ้างต้องการที่จะโป๊สีทับได้เร็วเราก็จะแนะนำตัว Etch Primer ครับอันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างตัวรองพื้น Epoxy Etch Primer แล้วก็ Wash Primer 3 ตัวเนี้ยก็จะอยู่ในหมวดของสีรองพื้นเกาะโลหะป้องกันสนิมแล้วก็ป้องกันการกัดกร่อนครับ